ผมถามนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ถึงเส้น
ผมสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวเลยครับพี่
น้ำหนึ่งใหม่5เกียร์201 เมตรวิ่ง2เกียร์ เอาละครับวันนี้โอซุกะแล้วก็ผมนากาโนะนะครับมาถึงนครสวรรค์มาบุกรังมังกรปากน้ำโพสวัสดีครับช่างพัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เราจะมาถามความเคลื่อนไหวซีซั่น2เพราะซีซั่นแรกเนี่ยแข่งขันจบไปตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วรู้สึกว่ารถมีปัญหาเราก็เลยเข้ามาที่นี่เพื่ออัปเดตอาการแล้วก็อัปเดตข้อมูลใหม่ๆงานแข่งขันในรุ่นของเวฟอวตารที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องบอกแบบนี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันวิ่งไม่ถึงเส้น
ครับ
ออกไปแล้วครับสำหรับในคู่นี้ครับช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับโอ้โหดูครับเหมือนว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านสจน้ำมันเอ้าเฮ้ยช่างพัฒน์ยังไงเกิดอะไรขึ้น
เวลามันน้อยไปหน่อยพี่เวลามันน้อยพี่
เวลาในการทำสร้างตัวนี้ขึ้นมาเวลามันน้อยไปหน่อย
ใช่ครับแล้วมันคือหนึ่งผมทำหลายรุ่นเนี่ยผมทำรถที่ไปแข่งก็7-8 รุ่นแล้วพี่ 8 รุ่น
แล้วเอาจริงๆมันยากตรงไหนมันก็เครื่องเวฟไม่ใช่เหรอที่ผมเห็นหรือว่ามันไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่เวฟพี่คือผมสร้างตั้งแต่ใหม่ใหม่หมดทุกชิ้นในเครื่อง
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
โค้งแข็งคือสร้างขึ้นมาใหม่เลย
สร้างขึ้นใหม่เลยครับทุกอย่างครับเริ่มนับหนึ่งใหม่คือเหมือนผมสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวเลยครับพี่
น้ำหนึ่งใหม่ โอ้โหสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นในวันแข่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วหลายๆคนก็ยังไม่รู้ผมถามนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ถึงเส้น
ครับ คือผมทำรถเสร็จช้าแล้วเวลาคนขี่ก็เลยมีน้อยไปหน่อยออกไปแล้วเกียร์ไม่เข้าคราวนี้พอรอบเครื่องมันสูงไปปุ๊บครับกระเดื่องมันกลับไม่ทันก็เลยทำกระเดื่องหักครับ
กระเดื่องก็คือกระเดื่องวาล์ว
กระเดื่องวาล์วหักครับ
แล้วน่าเสียดายด้วยค่าสมัครตั้ง150,000 เป็นอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆซึ่งเราแบบไม่คาดหวังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปแล้วซีซั่น2หลายๆคนก็ได้เห็นเครื่องยนต์แล้วก็ได้เห็นการวิ่งล่าสุดนี่ไปวิ่งในระยะทาง201
ครับ
เมตรมาใช้ไป2เกียร์ถามก่อนว่าคันนี้ทำมากี่เกียร์
<laughs> 5 เกียร์ครับ
5เกียร์201 เมตรวิ่ง2เกียร์
ครับ
นี่เกียร์3เกียร์4เกียร์5
จากปกติจะให้วิ่งเกียร์เดียวด้วยพี่แต่ทางมันลื่นพี่
จริงปะเนี่ย โอ้โหความพร้อมปีนี้ผมถามหน่อยตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ 70% ครับพัฒนาแล้วก็แก้ไข
เห็นหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นทีมแชมป์ทีมรองแชมป์ทีมอะไรก็ตอนแรกเราไม่เคยเห็นกันมาก่อนแต่พอเรามาเห็นหลายๆทีมเขาวิ่งกันรู้สึกว่าเราต้องแก้ไขอะไรตรงไหนไหม
ครับ ครับ ตอนนี้ที่เป็นการบ้านเลยก็คือแก้เรื่องวัสดุแล้วก็เรื่องน้ำหนักครับตอนนี้ครับ body เสียเปรียบเขาครับ
เกินไป10 โล
ครับเพราะมันเกินจากบล็อกเครื่องที่มันใหญ่น้ำหนักตัวเครื่องยนต์
โอ้โหนี่หนึ่ง choice แล้วนะก่อนที่จะทำการแข่งขันซีซั่นแรกคือระบบคลัตช์เอาไม่อยู่แต่ตอนนี้คลัตช์จบแล้วเหลือเรื่อง
ครับ คลัตช์จบแล้วครับ น้ำหนัก
วัตถุดิบกับน้ำหนัก
ครับ ครับ
ปีนี้ถามเลยใช้ใครขี่
ใช้เอิร์ธออกเหมือนเดิมครับ
แล้วสร้างไว้กี่คัน
สร้างไว้ 3,000 ครับ
3 คันเอาละละอุแน่นอนฟังดีๆนะครับช่างพัฒน์นครสวรรค์ 70% แล้วตอนนี้กำลังสร้างให้สมบูรณ์อีก2คันเพราะฉะนั้นครับโอซุกะไม่นิ่งนอนใจแน่นอน
ครับ
ไหนๆช่างพัฒน์ก็ต้องสร้างรถต้อง service รถคนเดียวกับรถ3คันวันนี้โอซุกะก็เลยมอบผลิตภัณฑ์โอซุกะให้ไปใช้ในการแข่งขัน service รถให้อย่างเต็มที่ให้มันมีความสะดวกสบายมากขึ้นชิ้นแรกเครื่องเติมลมเอาไปเลยวัดลมวัดปอนด์วัดอะไรได้หมดเลยเครื่องเติมลมรถเยอะเอาไป2เลยเห็นบอกว่าน้ำหนักรถเกินเอาไปเจาะ
ครับพี่ครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่
น้ำหนักรถเกินเอาไปเจีย
จะไปเจียร์อย่างเงี้ยพี่อะ
ให้น้ำหนักลงเอาบล็อกไปด้วยเอาไปใช้เลยตัวนี้ขายดีมากๆและที่สำคัญเวลาแข่งรถตอนกลางคืนเผื่อมองอะไรไม่เห็นไฟฉาย 2 in 1 เปลี่ยนได้2หัวเลย
อันนี้สำคัญเลยพี่
สำคัญครับ
ครับ
และเวลาทำรถใจร้อนๆอยู่เอาพัดลมไปนั่งเป่า จัดให้ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
นี่นะครับอยากจะบอกว่าโอซุกะขออนุญาตสนับสนุนช่างพัฒน์ทั้งปีเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
นะครับ ติดตามด้วยนะครับเวฟอวตารซีซั่น2พัฒนครสวรรค์ครับขอบคุณครับ